Retrospect Retrospect ใช่เขาเป็น มีพุงมีพุงนิดนึงไม่เป็นไร นอน พรพานอนนี้นะลูกก็นอนนะ นี่หลับหลับแค่นี้หลับ <laughs> คุณเงิน ฝนตกหมดคืนน้ำท่วม โอเคนะ อ๋อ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 เดี๋ยวมันทำเดี๋ยวมันทำเอา <laughs> แกงพองเนาะ ตัวตัวคนตรงที่คนคอยเนี่ย เนี่ยที่ว่าไปเคยมีแผลตรงนั้น นี่ก็จะพอแผลมันเนี่ยเริ่มทำงานในสิ่งที่เป็นเนี่ย เพราะระบบของเนี่ย ระบบของเรเรเอ่อ regenerate regenerate ที่เป็นเนี่ย ระบบ regenerate ที่เป็นเนี่ยระบบที่ว่าการรักษาของเนี่ย เพราะเราเป็นแผลนี่หมูเขาก็สามารถรักษาเองด้วยวิธีที่เป็นเกล็ดเม็ดเลือดของใน ของตัวเขาเองเนี่ย โอ้ยดอน แกล้งน้อง is is honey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  แผลตัวเนี้ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วกลายเป็นสิ่งที่เป็นเนี่ย เป็นยอมเป็นยอมเลยนะ แปลกเหมือนกันเนาะ ระบบตัวเล็กๆนึกว่าจะไม่รอดที่ไหนได้ ระบบ regen regenerate ที่เป็นเนี่ย เลยกลายเป็นหย่อมอะไรไม่รู้ มันก็เป็นปาน น้องพ่ออืมนอน แทงลูกนั่นน่ะแทงโคกคอกเนื้อลูก แทงลูก ตัวเล็กแหมตัวแดงอ่ะ ลองกินนมแม่ ปวงปวงแม่เขาลองกินนมโอ้เดินเป็นแถวเลย <laughs> วาย ตัวขนาดนี้ดูแม่ตัวนี้เลยลองกินนมแม่ สิบแม่ หกเจ็ดแปดเก้า น้องตัวเล็กไปแจมแล้วของตัวเล็กอ่ะ เอามาฆ่าเลย ไปแจมกับเขาได้ไม่ได้กินละ <laughs> แต่แม่เขาก็นอนให้กินเดี๋ยวค่อยดู ไปตัวนี้ นอนแล้วล้มเรียบร้อยอยู่ ล้มแม่เหรอ โอ้ที่นี่ลุ่มลุ่ม โต๊ะจีนโต๊ะจีน เอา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  หมดสิบสาม เอาดูสิแม่จะทนได้กี่กี่นาที หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด